เฮ้ย เดี๋ยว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 ตาเป็นไร
โอ้โห
ตาเป็นไร
เมื่อกี้มันไม่กระพริบ นี่คือหนึ่งในมายากลที่ผมร่ำเรียนมาจากน้องชายของพี่แนท
อ้าว
เฮ้ยคุณขยายความหน่อยญาติของคุณนี่เป็นยังไง
จริงแล้วอ่ะเขาบอกตัวเองว่าเขาเป็น graphic designer
แต่
แต่อาชีพที่ทำเงินจริงๆคือนักมายากล
เฮ้ยอยากเห็นหน้าแล้วอะอยู่ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนอะ
สมกับเป็นนักมายากล
เสกปุ๊บโผล่เข้ามาเลย
เฮ้ยมันไม่มีรูนะคุณดูอ่ะกล้องกล้องมาเอาก็ไม่มีรูนะ
ไม่มีการตัดต่อ
ถือไพ่ไว้มึงคุยกัน มึงคุยกัน
ครับผมสวัสดีครับแพททริคนะครับก็ไม่ได้เจอกันมานานแล้วถือว่าเป็นเกียรติมากที่เสือร้องไห้มาเยี่ยม
เชื่อว่าคุณผู้ดูหลายคนน่าจะเคยเห็นแพทออกรายการหลายรายการแล้วล่ะแต่เนื่องจากพวกเราเนี่ยเป็นลูกศิษย์มันหมดเลย
ครับ
ถ้าเวลาเล่นเดี๋ยวจะเหมือนแบบเฮ้ยจำได้ว่านี้สอนมาแล้วอะไรอย่างนี้
อ่า
เราลองเอาสักคนที่อยู่ในทีมเรา
ไปใจไหม
เออเออเออเอาใจเอาใจมา
ใจมา
อ่าผมโชว์ให้ดูก่อนว่าไพ่แต่ละใบในกองไม่ซ้ำกันนะครับเขาบอกว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นไพ่ที่สามารถแทนค่าไพ่อะไรก็ได้ในโลกถือไพ่หน่อยครับโอเคเลือกให้ผมใบหนึ่งหยิบออกมาอย่าให้ผมดูนะครับแล้วก็โชว์ให้กล้องดูโชว์ให้พี่ๆดูด้วยอย่าให้ผมเห็น
โอเคโอเคโอเค
นะครับอันนี้ใส่เข้ามาครับตรงกลางกลางกองโอเคคราวนี้อย่างที่ผมบอกเนี่ยโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นไพ่ใบเดียวที่สามารถแทนค่าไพ่อะไรก็ได้ โจ๊กเกอร์ครับช่วยแบมือให้ผมหน่อยครับโอเคดูดีๆครับโจ๊กเกอร์ จินตนาการว่าโจ๊กเกอร์มันค่อยๆเปลี่ยนสีแดงหรือสีดำครับ
สีแดง
สีแดง เรียบร้อยครับ เก้าโพแดงครับ
สุดยอดสุดยอด
ทันไหม
ไม่ทันไม่ทัน
ในเมื่อคุณเก่งขนาดนี้วันนี้ยังไงอ่ะอยากให้เฉลยสักคนหนึ่งให้กับคนดูเสือร้องไห้ไหม
ระหว่างนั้นก่อนที่เขาจะยอมเฉลยเนี่ยเออต้องช่วยโปรโมทเขานิดนึง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สตูดิโอใหม่ของผมนะครับชื่อว่า Stay Studio นะครับเปิดที่ทองหล่อเลยครับผม
อ๋อนี่ของคุณเลยเหรอ
ใช่ครับผม
เฮ้ยมันใครอยากดูไปติดตามเลยเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เขาเลยนะสตูดิโอเขา
ครับ Stay Studio ครับผม
Stay Studio
ทีนี้สตูดิโอเนี้ยทำอะไรได้บ้าง
จริงๆเป็นพื้นที่ Space ที่เราสามารถปล่อยเช่าทำได้หลายอย่างอย่างเช่นเราอาจจะทำเหมือนเป็น bridal shower สำหรับคนที่แบบแต่งงานอย่างที่เกาหลีเนี่ยเขาจะแบบมีก่อนแต่งงานเราจัดอีเวนต์เหมือนแบบนั่งกินข้าวแล้วก็จะแบบจัดดอกไม้อะไรให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเราจะทำเป็นสตูดิโอถ่ายภาพถ่ายวิดีโอก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบพื้นที่ทำเวิร์กช็อปอะไรก็ได้
กูว่าที่นี่สว่างไป
Alexa turn off light ที่ที่พี่ไปไฟมันน่าจะเป็นอีกแบบนึง Alexa change light to pink น่าจะชินกับไฟประมาณนี้มากกว่าใช่ไหมครับ
แล้วมึงมีตู้กระจกอยู่ อันนี้คือใครสั่งก็ได้
ใครสั่งก็ได้ครับลองสั่งดูก็ได้ครับ
Alexa change light to blue เฮ้ย มันฟังสำเนียงไทยออกด้วยว่ะ
เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราเราทำไฟเนี่ยให้มันเปลี่ยนสีได้เผื่อแบบมีอีเวนต์หรือว่าทำเป็นงานหรือว่าปาร์ตี้ตอนกลางคืนหรือว่าอะไรก็ได้เราสามารถแบบ adapt ได้ครับเราทำเราทำ space ที่แบบให้มันดูเรียบง่ายสามารถแบบเปลี่ยนแปลงเป็น
เรียบหรูดูดีเรียบหรูดูดี
ดีจังเลย
งั้นเราไปดูข้อมูลกันไหม
ได้
อ่ะไปไปไป
ตั้งแต่เราเรียนกลไพ่กับแพทอะเราไม่เคยเล่นไพ่กับแพทเลยจริงๆแล้วการเล่นกลไพ่มันเอามาประยุกต์แบบ โกง
การพนันได้ไหม
การพนันได้ป่ะ
จริงมันก็มันก็มีเทคนิคสามารถเอามาใช้ได้อะไรเงี้ย
เออ
สมมุติเราเล่น กันแพทลองโกงได้ไหมให้ตัวเองป๊อกอ่ะ
เออเออ
ได้ครับเดี๋ยวลองดูแต่ว่าก่อนเดี๋ยวเราสับไพ่ดีกว่าล้างไพ่เลย
อ่ะ
อาล้างไพ่
ล้างไพ่เลย
เฮ้ยเหรอเฮ้ย
เพราะเราจะได้รู้ว่ามันเนี่ยมันไม่มีการ set up อะไรทั้งนั้น
โกงยากถ้าเราเป็นคนสับไพ่เองนะถ้าผมสับนะไม่มีทางโกงไม่ได้
อ่ะ
อ่ะล้างละ
โอเคคราวนี้ เล่นประมาณกี่คนครับ
เอา
เอาห้ามือเลยไหมล่ะ
แล้วให้มือไหนชนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยได้เหรอ
ลองลองลองดูลองดู
เอาเอานี้เจ้ามือนี่เลื่อนสี่ขา
คุณชนะแล้วตรงนี้แพ้หมด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้ามือ อันนี้
อ่ะห้า
ห้าแต้ม อันนี้เท่าไหร่ครับ
เจ็ดแต้ม
อ่าหกแต้ม
อันนี้เท่าไหร่หกแต้ม มือของผม
เฮ้ยเก้าเด้ง
ทำไมแพทไม่สอนอะไรพวกนี้พี่ตอนนู้นนะ
การที่เป็นเจ้าเนี่ยเราสามารถ control ไพ่ได้มองดูได้ว่าไพ่ข้างล่างเป็นใบอะไรไพ่ข้างบนเป็นอะไรในระหว่างที่ผมเปิดไพ่อยู่แล้วผมก็สามารถบังคับไพ่ได้เลขแปดกับ A เนี่ย
อ่า
ผมดึงมาอยู่ข้างบนละ
อ่า
เร็วมากนะ
เทคนิคจริงๆที่การแจกไพ่ใบล่างเลือกเลขมาเลขอะไร
เอาเก้ากับแจ็คเก้ากับคิงอะไรเงี้ยแหละอ่า
เก้ากับแจ็คโอเคผมก็หาก่อนหาคิงกับแจ็คผมเนี่ยผมดึงมาแล้ว อันนี้มันเป็นเทคนิคใช่ครับเราก็สามารถดึงออกมาดึงเก้าผมดึงมาละสองใบ
โอ้เร็วมากเร็วมากเร็วมาก
ตอนนี้อยู่ข้างบนแล้วสองใบนี้
อ่าตอนนี้สองใบอยู่ข้างบนละ
อ๋อนี่คือป๊อกในมือละ
อ่า
แต่คุณดูดีๆนะเขาสอบสับคุณดูนะเขาสับหนึ่ง
อ่า ไหนลองสับผมก็หนึ่ง สองที่เหลือก็ลงมา
แล้วเขาสับแล้ว
อ่า
อ่ามันก็จะดูเหมือนสับธรรมดาจริงๆแล้วเราเอามาอยู่ข้างล่าง
อ่าฮะ
ไปแล้วนะนี่ไปล่างแล้วนะ
ไปแล้วนะ
ไปล่างแล้วนะ
วิธีการแจกนี่มันเป็นเขาเรียกว่า bottom deal คือการแจกไพ่ใบล่าง
อ่า
อ่าผมทำให้ดูช้าๆในระหว่างนี้ผมแจกหนึ่ง สอง สาม สี่พร้อมเป็นใบไพ่ของผมเนี่ยผมจะเลื่อนมา แล้วผมก็ หยิบใบล่างแทนพอเราทำเร็วๆเนี่ย เสียงมันต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นวิธีการแจกเนี่ยมันก็จะสามารถเอาไพ่จากข้างล่างเนี่ยออกมาได้ตอนไหนก็ได้ที่เราต้องการอ่า
อ่าต่อไปเป็นช่วงที่คุณผู้ดูน่าจะรออยู่
อ่า
สอนสักหนึ่งกล
ได้ครับวันนี้ผมจะสอน
ผมว่าผมว่าคุณดู ชอบเมื่อกี้
ผมเป็นเมื่อกี้แล้วมันกอดูตรงนั้นน่ะ
คุณดูผมกองนั่นแหละกูอยากได้ ตอนนี้แม่งถามแล้ว โกงได้ไหมโกงกูหน่อยเอาเอาแม่กลัวดีๆดีกว่า
อ่าอันนี้ถือว่าเป็นมายากลที่แบบผมเคยฝึกตั้งแต่ตอนที่แบบเล่นมายากลแรกๆเลย
อืม
แล้วผมถือว่ามันเป็นมายากลที่แบบค่อนข้างจะดีอยู่ก่อนอื่นเนี่ยโต๊ะเนี่ย ไม้บางไม้เนี่ยมันจะมีเสียงที่มันไม่เท่ากัน
อืม
ยังไงนะ
ถ้าฟังดีๆ
อ่ะ
เอออันตะกี้อันนี้เบาหน่อย
เมื่อกี้แน่นเลย
สมมติว่า ตรงนี้ จะทะลุลงไป ใต้โต๊ะอย่างนี้ เดี๋ยวผมทำให้ดูใหม่พี่แบมือให้ผมหน่อย ระวังอย่างนี้
เหี้ยโกงทั้งไพ่โกงทั้งเงินว่ะ
คือมายากลเนี่ยจริงๆมันมีหลายองค์ประกอบ อย่างตะกี้มันจะมีวิธีการดึงดูดความสนใจ มี sleight of hand มีวิธีการพูด presentation หลายๆเรื่อง
อืม
อ่าอย่างเทคนิคที่ใช้จริงๆเนี่ยเขาเรียกว่า lapping lapping ก็คือ lap คือตัด
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะ
คือจริงๆเหรียญเนี่ย สังเกตว่าผมเนี่ยวางค่อนข้างจะใกล้ขอบโต๊ะ เพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ผมต้องการใช้ เป็นวิธีการดึงแล้วก็ปล่อยลงบนตัก การที่แสดงมายากลเนี่ยเราต้องทำ action ของเราให้มันดูเหมือนธรรมชาติที่เราจะทำจริงอ่ามันจะได้ดูสมจริง
อ่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหรียญอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมต้องลาก มาเงี้ย อันนี้ไม่สมจริงแล้ว แต่ว่ามันต้องมีเหตุผลทำไมเหรียญผมถึงวางตรงนี้
อืม
เหรียญผมวางตรงนี้เพราะว่าผมต้องการเคาะโต๊ะพักเหรียญ เริ่มต้นเนี่ยผมโชว์ก่อน เนี่ยผม ผมพักมา แล้วผมก็ continue ต่อ ซึ่งตอนนี้ผมไม่มีเหรียญแล้ว เหรียญเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
อืม
อ่า
เฮ้ยแต่ตะกี้ตอนเคาะยังมีเสียงเลย
เออเออเออ
เพราะฉะนั้นอันนั้นเขาเรียกว่า convincer ในการแบบทำให้คนยังคิดอยู่ว่าทุกอย่างมันยังไม่เกิดขึ้นแต่จริงๆแล้วนักมายากลคือเราหนึ่ง step นำนำไปแล้วอ่าเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราเอาตักเราหาโต๊ะก่อนมันทำมาเป็นโต๊ะกินข้าวโต๊ะที่บ้านอะไรเงี้ยร้านอาหารเรานั่งปุ๊บเอาขาหนีบหนีบขาไว้
นำไปก่อนอ๋อ
อ่า
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเหรียญตกลงมาเนี่ยมันจะได้ไม่มีเสียงก่อนอื่นเนี่ยผมก็จะเคาะก่อน
อ่า
เป็นเป็นการสร้างเหมือน condition ให้คนแบบจำเสียงจำเสียงจำภาพในระหว่างที่ผมเคาะอีกทีหนึ่งปุ๊บอันนี้เป็น misdirection แล้วคนก็จะแบบมองเฮ้ยตรงเนี้ยเราเราสร้างโฟกัสตรงนี้
เบี่ยงเบนความสนใจ misdirection อ่าคือให้อยู่ตรงนี้อ่า
เบี่ยงเบนความสนใจ อ่า mis อ่าคราวนี้ผมก็โอเคปิดนิ้วแล้วก็ลาก นิ้วโป้งเนี่ยเราก็จะทำเหมือนเราหยิบแล้วก็ปล่อยให้มันตกปุ๊บตอนนี้เหรียญตกแล้วคราวนี้มือซ้ายเนี่ย เราก็ลงไปเนี่ยก็ไปหยิบเหรียญตรงตักในระหว่างที่เราเอามือเนี่ยไปรอข้างล่างคราวนี้ผมไม่มีเหรียญละแต่ข้างล่างเนี่ยเรามีเหรียญเพราะฉะนั้นผมจะทำงี้
อ่า
เคาะพร้อมกันเพื่อ
ก็ใช้อ๋อโอเคโอเค
เพื่อสร้างเสียงให้ให้คนฟังอ่ะอีกอีกเทคนิคหนึ่งในวิธีการลากเหรียญ
เสียงหลอกเสียงหลอก เออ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 
อันนี้เป็นเทคนิคนี้ก็เราเอาเนี้ยขูดใต้โต๊ะอันนี้เขาเรียกว่า sound illusion
เจ๋งว่ะแซมว่ะ
โอเคตะกี้คือเหรียญทะลุโต๊ะแต่บางทีเนี่ย
เออ
อ่าอ่า
เราอาจจะมองไม่เห็นเวลาเหรียญมันทะลุเพราะฉะนั้นผมจะเอาอีก
อ่า
step หนึ่ง
เออ
อ่าอันนี้ผมเอาแก้วดีกว่า
อ่า
อ่าอ่า
ดูด้วย
อืม
อ่า
แล้วก็เอาที่รองแก้วผมจะวางอย่างนี้เหตุผลที่ผมวางเนี่ยเราไม่สามารถเข้าได้ทุกด้าน
โอเค
ใช่ไหมครับจับตาดูดิหนึ่งสองสาม
อืม
ทะลุลงไป ในแก้ว
เฮ้ย
เหมือนคนป่าเราอะ
อ่ะโดนแพทหลอกไปเยอะพอละผมว่าพอตรงนี้ดีกว่าก่อนที่จะดูโง่ไปกว่านี้
จะบอกว่าแพททริกเนี่ยเขาทำงานกับแบรนด์หลายๆแบรนด์เลยที่ไทยคุณไปทำงานอะไรมาบ้าง
อ่า แบรนด์แบบ Hermes Panerai Coke
อ่า
อ่า
พวกแบรนด์อะไรเงี้ยครับผมก็ก็จะเป็นงานอีเวนต์เปิดตัวสินค้าบ้างอะไรเงี้ยครับ
อีเวนต์ อืมอืมอืม เพราะฉะนั้นไปดู port ของเขากันได้นะ
ใช่ครับ
แล้วเขาไม่ได้ทำแค่ที่ไทยอย่างเดียวเขาทำระดับแบบเอเชียทำที่จีนมาแล้วเยอะแยะนะ
อ่า ครับผม
ถ้าเกิดแบรนด์ไหนสนใจงานที่มันอลังการขึ้นแบบใช้วิธีคิดนานๆหน่อยเจ๋งๆ
ครับผม
ไปดู port ของเขาได้ที่นี่
ก็ใน Instagram Facebook ก็ได้ครับ แอท แพททริค คุณ
ให้ที่คุณเออไปตามเลยนะบอกเลยว่าสุดยอดจริง
ครับผม เออเออเออ
เฮ้ยคุณมี TikTok ด้วยนี่
ตอบก็มีครับมีก็พิมพ์ชื่อก็มีทุกที่เลยครับ
ก็เล่นมายากล
อ่าก็มีมายากลอะไรเงี้ยครับ
เออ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 
คนเยอะคนเยอะ
แต่ว่าที่สตูดิโอของผมเนี่ยใส่พวก Smart System ด้วยเราสามารถสั่งงานเหมือนเราเสกเวทมนต์ได้ซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนดีกว่า
เฮ้
เราสามารถ
ย
ผมผมสามารถสั่งเปิดพัดลมเปิดทีวีเปลี่ยนสีไฟอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเป็นอันนี้เป็นอีกมายากลหนึ่งของผม
อ๋อ
อ่า ไปเดี๋ยวผมไปดูข้างบนดีกว่า
ไป
โอเคตอนนี้เราก็อยู่ชั้นสามแล้วนี่เป็นห้องครัวอย่างหลอดไฟทีวีหรือว่าพัดลมเนี่ยเราสามารถสั่งใช้เสียงสั่งได้
อันนี้ไม่ใช่ว่าสั่งเมียมาทำนู่นทำนี่ใช่ไหม
อันนั้นเมียสั่งผม
อ๋อโอเค
Alexa party time
Let's party เฮ้ย
นางก็บอก let's party อ่า
เฮ้ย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 
แล้วเพลงก็จะเล่น อ่านี่สมมติตอนกลางคืนแบบเรากลับมาบ้านปุ๊บเราแบบชิลๆเปลี่ยนไฟอย่างนี้ผมว่าทำเป็นสีแล้วตรงนั้นก็จะเป็นแบบสีอ่อนๆหน่อยแบบกินข้าวกิน snack ได้อ่าเปิดเพลง
โอ้
ใช้โทนสีฟ้าชมพูเนี่ยก็จะดูเกาหลีนะ
มันอยู่ที่คนอยู่ด้วยถ้าเป็นเป็นแพทเป็นภรรยาจะน่ารักเลยแต่ถ้าเป็นเราสี่คนมันจะแบบสวัสดีครับเฮีย เฮียมากี่คนครับ
ดีน้องเนี่ยมากับเพื่อนสามคนอ่ะ
อ๋อครับ
มาไม่นานมาไม่นาน
ร้องเกะไหมเฮียร้องเกะ
ให้ให้น้องๆร้องดีแล้ว
เออเพื่อนๆแค่เอาไมค์มากันเอง
ทีวีนี่สวยมากเลยอ่ะนำเข้าเหรอ
ของ Samsung รุ่น Serif เกิดเรามองด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัว i ซึ่งอันนี้ที่ผมชอบคือมันไม่ต้องแบบติดผนังเราสามารถย้ายได้แล้วมันดูไม่ค่อยแบบเป็นบ้านสักเท่าไหร่
อื
แต่ถ้าเราอยากจะสั่งเราเปิดได้
ม
Alexa turn on ที วี อ่า
อื
เปิด YouTube ได้หรือว่าเราจะฟังเพลง
ม
Spotify อะไรอย่างงี้ก็ได้
ไอ้ครัวนี่ใช้ได้จริงไหม
ได้ครับทุกอย่างเราจะเก็บซ่อนไว้หมดเลยอย่างเช่นแบบไมโครเวฟหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบทำทุกอย่างเรียบเก็บให้หมดเพราะว่าเราไม่อยากให้มันดูรกเหมือนแบบครัวทั่วไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราเปลี่ยนจากมายากลเป็นเปิดบ้านตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เออว่ะ
คือช่วงนี้ผมกำลังอยากดูบ้าน
เพราะคุณต้องใช้จริงคุณต้องเริ่มสร้างบ้านแล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะเรื่องเรียกบ้านอาจจะฟังไม่ดีเท่าไหร่เรียกเรือนหอ
อ่า อ่าดูตู้เย็นก่อนเลยตู้เย็นน่ารักมาก
ใช่
ตู้เย็นอันนี้เป็นของ Bosch ครับซึ่งจริงๆหลายคนก็ถามว่านำเข้าหรือเปล่าอย่างแบบร้านบุญถาวรก็มีมีขายหมดซึ่งรุ่นนี้มันที่ผมชอบมันเราสามารถถอดได้ปิดนะครับ เป็นแม่เหล็ก ซึ่งเรา เราสามารถเปลี่ยนสีได้ซึ่งจริงๆเนี่ยผมต้องการสีขาวแต่นี่มันเป็นขาวมุกโอ้โหก็เลยแบบไม่ค่อย
เออ
match เท่าไหร่แต่มันอย่างน้อยมันก็ match กับพื้น
อ่า
เฮ้ยแมทมากเราว่าเราว่าสวย
มันยังมันยังพอได้นะพอได้อยู่
ได้อยู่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 
ผมสงสัยอย่างหนึ่งต่อไปเลยอันนี้อะไรอ่ะเอียงๆเนี่ย
อันนี้เป็น hood ครับอย่าง hood ส่วนใหญ่ที่เราเห็นมันก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมเราอยากได้ที่มันแบบดูไม่ใหญ่เกินไป
ดูไม่เป็นครัวที่จริงจังจนเกินไป
ใช่เหมือนแบบเหมือนคล้ายๆเหมือนเป็นโมเดลเหมือนแบบตึกโมเดลห้องโมเดลอะไรเงี้ยมันเป็น
เออ
hood ที่เราสามารถเปิดได้
โอ้
คืออันนี้มันก็ดูสวยนะครับแต่เวลาใช้จริงๆก็จะมีปัญหาหัวหัวชนนิดนึง
ไม่ไม่ไม่แต่จริงๆแล้วอันนี้เวลาใช้จริงๆอ่ะมันจะปิดนะ
อ๋อ
แล้วมันจะแบบเหมือนสร้างบอลลูนตรงนี้มาดูด
ไม่ต้องเปิดก็ดูดได้
ใช่ไม่ต้องเปิดนะ จริงๆ ถ้าเกิดใครซื้อไปอ่ะปิดอย่างเงี้ยสวยๆอย่างเงี้ยแหละ
เอา
เออ
แต่ฮูดเนี่ยจริงๆต้องผ่าออกนะ ไม่งั้นเดี๋ยวบางทีเป็นมะเร็ง
นั่นหู
ตอนนี้กำลังคุยกับ
ภรรยา
ภรรยาของ
ใช่
ของแพท
ครับผม
ชื่ออะไรครับ
ฮีอึนครับ
ฮีอึนซึ่งฮีอึนเนี่ยเป็น photographer ที่นี่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยชวนกันมาถ่ายที่นี่เลย เพราะว่าถ้าคุณมาถ่ายที่เนี่ยคุณจะได้คือออกมาแล้วมันดูมีความเป็นโอป้า
อ๋อ ช่างภาพจากเกาหลี
ใช่
ถ่ายจากออนนี่ได้ภาพแบบโอป้า
เออ คือเขาจะมีมุมมองที่มันจะอาจจะไม่เหมือนกับ
ว่า
คนถ่ายรูปแบบคนไทยอ่ะ แล้วเขาบอกว่าเขาจะดู retouch ให้ด้วยแบบเกาหลีนิดนึง เออ
อ๋อเขามี retouch ให้โอป้านิดนึงเหรอ
เออ
พี่อึน do I look like โอป้าโอป้า
แค่เออก็ลังเลแล้ว
พี่ พี่บอก now now you look like เออโอ๊บโอ๊บ
ใช่
คุณไปเจอเขาที่ไหนมานะ
เออ
จริงเจอกันที่เกาหลีครับ ตอนนั้นผมไปเลคเชอร์มายากลที่เกาหลีพอดีแล้วเป็นเพื่อนของเพื่อน
เลคเชอร์มายากล
ถามอะไรนิดนึงชอบอะไรในตัวเขา
He asked me what what I like about you.
Oh, everything.
Everything.
ทุกอย่างครับทุกอย่าง
แต่งงานกันมานานไหม
เอาจริงแค่หมั้นเฉยๆนะครับ เราเรามีจัดงานหมั้น แต่ว่าจริงงานแต่งเนี่ยมันมันควรจะเป็นเดือนที่แล้ว
ใช่เพราะว่างานแต่งเดือนที่แล้วอ่ะของแพทอ่ะเขาอ่ะคุยกับทางบ้านผมแล้วว่าให้บินไปเกาหลีกัน เพื่อไปไปไปทำประเพณีเขาอ่ะที่ให้ไปแบก
ใช่
แบกอ่ะเออ
อ่า
เออผม
มันใส่แบบเขาเรียกว่าฮมบัก is it what's it called ฮมบัก
한복
ฮัมบก
หมักบ้าเลย
กูก็นึกว่าแบบ
ก็คือเหมือนแบบผมมาต้องนั่งอยู่ข้างใน แล้วเขาก็ต้องนั่งอยู่ข้างใน แต่ต้องมีผู้ชายสี่คนที่แข็งแรงที่สามารถแบบยกได้อะไรอย่างงี้
แก๊งปวดหลังนะแก๊งนี้
ตอนตอนที่อยู่ที่เกาหลีก็คือเป็นช่างภาพใช่ป่ะ
ใช่
เออ วันนี้ please take photo นะ make us like กับโอป้าเออ
บี ที เอส
เฮ้ยเฮ้ย บี ที เอส เหรอ
กู เอ็ม อาร์ ที ครับผม
Okay, serious 오빠, cute น่ารัก 오빠, what
เอ่อ
오빠?
เอ่อ like uh, horny.
บีบแต่บีบแต่พี่บอลพี่บอล
ทิ้งท้ายนิดนึง เกิดใครอยากจะมาถ่ายรูปที่นี่นะครับ แบบสไตล์โอป้านะครับ หรือว่าอื่นๆ มีพื้นที่ให้เช่าด้วยมีครัวห้องนั่งเล่นอะไรต่างๆ อย่าลืมมาลองใช้กันที่นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆกับ บี ที เอส ทองหล่อ
ครับผม
นะครับ แล้วเขาบอกว่าถ่ายรูปนะ เดี๋ยวได้ดูแบบสไตล์โอป้าของเราเนี่ยเขาบอก หนึ่ง คนเท่าไหร่ครับแพท
หนึ่งคน หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ
ได้เป็นไฟล์ไปอย่างงี้
อ่าได้ original file แล้วเราก็ retouch ให้ประมาณ สามถึงห้า รูป สามสิบ นาที
สองคนถ่ายสองคน
สองพันห้าร้อย บาทครับ ถ้าสองคน สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็จะมีแบบ Family ถ้าเกิดแบบถ่ายครอบครัว อยากได้สไตล์แบบมินิมอลแบบไม่ได้เป็นแบบใส่ชุดอะไรแบบสมัยก่อนนี่เราก็จะทำเป็นเรียบๆ ง่ายๆ
ถ้า Family เท่าไหร่
Family ก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทครับ
มีแบบถ่ายกับสัตว์เลี้ยงด้วยได้ข่าว
อ่าก็มีสัตว์เลี้ยงก็มีครับ ถ้าใครอยากจะถ่ายกับหมาแมวอย่างงี้ก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาท
product ก็ได้ใช่ไหม
ถ่าย Product ก็ได้ครับ หรือว่าจะให้ service เอ่อเหมือนเขาถ่ายสินค้าอะไรก็ได้ก็มีเหมือนกันแล้วแต่
จบจบด้านการถ่ายสินค้ามาด้วย
ครบวงจร
ครับผม
อ่ะงั้นวันนี้ก็อยากดูเลยเพิ่มเติมก็ไปที่ Stay Studio
ได้ครับผม
เนาะไปติดไปติดตามเพิ่มเติมเลย ทิ้งท้ายหน่อยเดี๋ยวลาไปด้วยภาพเราดีกว่า โพสแบบโอป้านิดนึงเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ
กงยู
พี่ออนบิน
현빈.
พี่ออนบิน
어.
ไปดูใครมาวะ
Touch your hair. <laughs> Oh my god. Dreaming about Korean girlfriend? <laughs> Funny face. <laughs> More, more, more. <laughs> I think you maybe look better with the mini heart.
โอ้
<laughs>
เทียเทียกี่นิ้วแล้ว
Professor. <laughs> Hold your belly in. And don't don't hide your lip too much. Yes. Okay. <laughs> Daddy is good.
โอป้า
선생님. 선생님, 선생님, 선생님. <laughs> Open your eyes for me. <laughs> Can you fit like two feet up too hard? If the chair is too small. Okay.
Oh, cute.
Oh, cute. Oh, next door, Oppa, look. Serious gangster. <laughs>
คนยิ้มอยู่แน่ๆเลยอะ
And can you guys like kind of like talking each other, laughing shot?
วันก่อนครับ
<laughs>
อ่าจอยรู้ยังเรื่องนั้นอ่ะ
ยัง
อ่า
Okay, look at the camera with the face.